นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตแห่งกัมพูชาได้ออกมาแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวต่อกลุ่มฝ่ายค้านที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มที่อ้างตนว่าเป็นผู้รักชาติแต่กลับพยายามปลุกปั่นความขัดแย้งระหว่างกัมพูชาและไทย โดยเฉพาะในกรณีของปราสาทตาเมืองธมและพื้นที่ชายแดนพื้นที่อื่นๆ ฮุนมาเนตกล่าวว่าหากฝ่ายค้านที่อยู่ในต่างแดนมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่พวกเขากล่าวอ้าง เขาก็พร้อมที่จะจัดหาอาวุธและส่งพวกเขาไปประจำการที่ชายแดนเป็นระยะเวลา หก เดือน เพื่อให้ได้รับรู้ถึงความยากลำบากและความเสียสละของทหารกัมพูชาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้า โดยคำพูดดังกล่าวของฮุนมาเนตได้มีการรายงานโดยเว็บไซต์คแมไทม์ซึ่งระบุว่าแม้ว่าฮุนมาเนตเขาจะไม่ได้เอ่ยชื่อถึงบุคคลใดโดยตรง แต่ก็เป็นที่เข้าใจกันว่าคำกล่าวนี้มุ่งเป้าไปที่สมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านที่ลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศ รวมถึงผู้สนับสนุนของเขาที่เคลื่อนไหวในประเด็นพิพาทระหว่างกัมพูชาและไทยถ้าพวกเขารักชาติจริงผมรับรองว่าจะไม่จับกุมแต่พวกเขาต้องเข้ามาเอง ผมจะจัดหากองทหารให้พร้อมอาวุธและอุปกรณ์ที่ครบครัน และจะให้พวกเขาไปปฏิบัติหน้าที่ที่แนวหน้าของฐานทัพกัมพูชาเป็นเวลา หก เดือน เพื่อให้ฝ่ายค้านได้สัมผัสชีวิตแบบทหารที่แท้จริง ฮุนมาเนตกล่าวพร้อมกับตั้งคำถามว่าถ้าคุณรักชาติจริงทำไมถึงยังอยู่ต่างประเทศ และทำไมไม่กลับมาร่วมปกป้องแผ่นดินบ้านเกิดของตนเอง แม้ข้อเสนอของฮุนมาเนตจะถูกมองว่าเป็นการท้าทายโดยตรงต่อฝ่ายค้าน แต่นักวิชาการหลายฝ่ายให้เหตุผลว่าพวกฝ่ายค้านเขาไม่ได้กลัวการต่อสู้ทางกายภาพ แต่พวกเขาเลือกที่จะใช้แนวทางทางการทูตและการเจรจาทางเทคนิค เพื่อหาทางออกที่ยั่งยืนสำหรับข้อพิพาทระหว่างประเทศ แทนที่จะเพิ่มความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น ฮุนมาเนตเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมือง เพื่อทำให้ฝ่ายค้านดูอ่อนแอและขาดความกล้าหาญ นอกจากนี้นะครับนักวิเคราะห์ยืนยันว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ระหว่างกัมพูชาและไทยในเรื่องพื้นที่ชายแดนนั้นควรได้รับการแก้ไขผ่านกลไกสากลไม่ใช่ด้วยการใช้กำลังทางทหาร แม้ว่าฝ่ายค้านบางส่วนอาจไม่ต้องการเข้าร่วมข้อเสนอของฮุนมาเนตด้วยเหตุผลด้านยุทธศาสตร์ทางการเมืองแต่ในอีกแง่หนึ่ง พวกเขาก็น่าจะมีเหตุผลที่สมควรที่จะกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของตนเอง หากต้องเดินทางกลับมายังกัมพูชา เนื่องจากประวัติศาสตร์ของประเทศนี้เต็มไปด้วยกรณีการกลั่นแกล้ง และการดำเนินคดีทางการเมืองต่อบุคคลสำคัญในฝ่ายค้านตั้งแต่กัมพูชาก้าวออกจากสงครามและเข้าสู่ยุคประชาธิปไตยในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา นักการเมืองฝ่ายค้านและนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนมักถูกข่มขู่และถูกดำเนินคดี หรือแม้กระทั่งทำร้ายร่างกาย หลายคนถูกกล่าวหาว่าก่ออาชญากรรมที่พวกเขาไม่ได้กระทำ และต้องเผชิญกับการพิจารณาคดีที่ถูกควบคุมโดยรัฐบาล ตัวอย่างเช่นสมรังสีเองที่เคยถูกตัดสินจำคุกหลายครั้งในข้อหาที่ถูกมองว่าเป็นการดำเนินคดีทางการเมืองในขณะที่แกนนำฝ่ายค้านคนอื่นๆ ก็ต้องเผชิญกับการข่มขู่ในลักษณะเดียวกัน ทำให้พวกเขาจำเป็นต้องลี้ภัยไปอยู่ในต่างประเทศ ในสถานการณ์เช่นนี้การกลับมายังกัมพูชาแม้ว่าจะได้รับการรับรองจากฮุนมาเนตว่าจะไม่ถูกจับกุมแต่นั่นก็ยังทำให้ฝ่ายค้านเหล่านี้ยังคงรู้สึกกลัวและยังคงรู้สึกที่จะไม่ปลอดภัย จากการถูกคุกคามหรือกลั่นแกล้งทางการเมืองอยู่ดี สำหรับในกรณีพิพาทเกี่ยวกับปราสาทตาเมืองธมและพื้นที่ชายแดนอื่นๆ ระหว่างไทยและกัมพูชาไม่ได้เป็นประเด็นที่ซับซ้อนอะไรเลยแต่พวกเขาก็ทำให้มันกลายเป็นประเด็นในเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นมา การกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์เหนือดินแดนเหล่านี้มักถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ทั้งจากรัฐบาลและฝ่ายค้านในกัมพูชา ข้อพิพาทเรื่องดินแดนไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับกัมพูชา โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงกรณีในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกาะกูดปราสาทตาเมืองธมที่กำลังเป็นประเด็นกันในเรื่องของความขัดแย้งกันอยู่ในขณะนี้และแม้ว่าข้อเสนอของฮุนมาเนตที่ต้องการจะให้ฝ่ายค้านเข้ามาประจำการในพื้นที่ชายแดนอาจดูเหมือนเป็นการท้าทายให้พวกเขาพิสูจน์ความรักชาติแต่ในทางปฏิบัติแล้วข้อเสนอนี้อาจเป็นเพียงกลยุทธ์เชิงสัญลักษณ์ที่มีเป้าหมายเพื่อแสดงให้เห็นว่าฝ่ายค้านขาดความกล้าหาญหรือความจริงใจต่อประเทศอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์มองว่าฝ่ายค้านพวกเขาก็มีเหตุผลที่สมควรที่จะปฏิเสธข้อเสนอเหล่านี้ทั้งจากมุมมองด้านความมั่นคงส่วนตัวและแนวทางทางการเมืองที่แตกต่างกันขณะที่รัฐบาลฮุนมาเนตต้องการแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของตนเองในการปกป้องอธิปไตยของชาติฝ่ายค้านน่าจะมองว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศควรได้รับการแก้ไขผ่านกระบวนการทางการทูตมากกว่าการเผชิญหน้าด้วยกองกำลังทางทหารครับผมและหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าชาวอาเซียนพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับโดยความคิดเห็นแรกบอกว่าการก่อกวนต่างๆมีหรือที่ผู้นำจะไม่รู้เมื่อรู้แล้วทำไมไม่ลงโทษเมื่อขาดงบในประมาณบริหารประเทศพิมพ์เงินเพิ่มเงินจะกลายเป็นเศษกระดาษแต่ฉันก็ชอบแนวคิดที่ให้เอาฝ่ายค้านไปประจำการแนวหน้าในเรื่องของการรบ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันคิดว่าประเทศไทยของคุณใจดีมากเกินไปทั้งทั้งที่ผ่านมาพวกคุณช่วยเหลือพวกเขาหลายครั้งแต่ก็เคยโดนโจมตีอยู่เสมอและทางฝั่งเขมรเริ่มก่อนทุกครั้งพวกเขาไว้ใจไม่ได้สำหรับประเทศนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่ฉันหายแปลกใจแล้วที่บอกว่าสมัยนี้เขาไม่รบกันแล้วไม่มีความจำเป็นอะไรในการซื้ออาวุธฉันอยากจะให้ดูยูเครนเป็นตัวอย่างนะเราไม่รู้หรอกว่าเรื่องแบบนั้นจะเกิดขึ้นกับเราวันไหนถ้าไม่เกิดขึ้นมันก็ดีมากแต่ถ้าเกิดขึ้นจะไปหาซื้ออาวุธที่ไหนไม่ได้ซื้อง่ายเหมือนของขนมในเซเว่นนะที่จะกำเงินไปแล้วเอาขนมกลับออกมาได้ง่ายๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป กัมพูชาถ้าเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างถูกต้องเดินตามไทยไม่สร้างศัตรูกับไทยแล้วหากพวกเขาไม่อวดอ้างว่าตัวเองเป็นต้นฉบับด้วยนั่นจะสร้างมิตรภาพกับไทยแบบที่ไทยทำกับญี่ปุ่น ความคิดเห็นท่านต่อไป จริงๆแล้วเรื่องนี้ฉันคิดว่าเขมรต้องควรไปเรียนรู้จากเวียดนามมาเลเซียเขารู้จักให้เกียรติและต่อยอดให้เป็นแบบฉบับของตัวเองวันหนึ่งก็จะกลายเป็นเอกลักษณ์ที่นักท่องเที่ยวต้องมาที่นี่เท่านั้นส่วนของเขมรก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนี่เป็นความคิดที่พลาดสุดๆสำหรับพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อไป แปลกนะที่มาเนตต้องการให้ฝ่ายค้านของตัวเองกลับเข้ามาในประเทศฉันคิดว่าพวกเขาพูดดีแต่ว่าไทยไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้แต่ไม่เคยพูดเลยว่าตอนสงครามเวียดนามกับไทยเขาโดยเวียดนามโจมตีแล้วหนีเข้ามาฝั่งไทยจำนวนมากคนไทยก็ยอมให้เข้ามาหลบภัยทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป เอาจริงเลยนะถ้าเขมรเขารู้จักเรียนรู้ว่ารากเหง้ามาจากที่ไหน พวกเขาคงไม่มาไล่เคลมทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้ ตามประวัติศาสตร์เขมรเป็นเมืองขึ้นของไทยมาก่อน ถ้าเขารู้จักและยอมรับรากเหง้านี้แล้วรู้จักพัฒนาทุกอย่างจะดีขึ้นเอง และต้องพัฒนาวัฒนธรรมให้เป็นเอกลักษณ์ของตนเองให้ได้ รวมถึงถึงรากเหง้ามาจากสยามก็จริง ถ้ามีการวิวัฒนาการให้เป็นเอกลักษณ์เป็นของตนเอง เรื่องปราสาทตาเมืองธมเหมือนกัน พวกเขาก็ทำตัวเองเหมือนคนไม่รู้เรื่อง และพยายามขึ้นมาก่อกวนคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ล่าสุดฮุนมาเนตเพิ่งรับมอบซีซาเซนเจลและจรวดหลายลำกล้องและอาวุธอื่นๆมากมายจากจีน ผมกล้าพูดเลยในอนาคตพวกเขาอาจจะเล่นงานคุณแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันคิดว่าอย่าเอาเขมรราวการเมืองของเขมรมาเปรียบเทียบกับไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป รัฐบาลฮุนมาเนตใช้วิธีปลุกชาตินิยมเพื่อคะแนนเสียงมาก่อน ขณะที่ตอนนี้ฝ่ายค้านเขมรซึ่งเคลื่อนไหวนอกประเทศเท่านั้น พวกเขาก็จะใช้วิธีปลุกชาตินิยมทวงเกาะกูดเพื่อปลุกระดมเรียกคะแนนนิยมจากคนเขมร ฉันจะอธิบายสั้นๆก็คือเขมรเหมือนกันทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านอยากได้ของไทยแบบไม่คิด ความคิดเห็นท่านต่อไป ไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามหรอกถ้าไม่ได้รับการยั่วยุและคอยหาเรื่อง ไทยไม่กลัวหรอกเขมรแต่เราอยากอยู่แบบสงบ ถ้าไม่อยากสงบก็จัดมา แต่คุณอย่าคิดว่าผู้ใหญ่ในไทยอยู่ข้างคุณเมื่อถึงจุดแตกหักคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจคุณแน่นอน หากเขมรยังทำตัวแบบนี้ฉันคิดว่าไม่นานทั่วโลกจะรุมประณามเขมรแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไป จากเหตุการณ์นี้เป็นหลักฐานสำคัญว่านักการเมืองเขมรไม่ว่าฝ่ายค้านหรือรัฐบาล ล้วนเอาประเด็นระหว่างประเทศมาปลุกความรักชาติแบบผิดๆเพื่อเรียกคะแนนนิยมเอาดีใส่ตัว ความคิดเห็นท่านต่อไป ถ้าคิดจะจัดการทำสงครามกับประเทศไทย ลองคิดถึงความพินาศในสมัยก่อนของเขมรได้ไหม นั่นอาจจะได้เป็นเหมือนสมัยก่อนเพราะสมัยนี้จะรุนแรงกว่าเดิมมาก และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ